สตงเนี่ยนิ่งแบบนี้เนี่ยคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าช็อกหนึ่งช็อกสองช็อตคือแบบอีเจอฟ้าผ่าเข้าไปแล้ว
<laughs> อืม
มีข้อสามด้วยนั่นก็คือว่าหรือว่าต้องการปกปิดอะไรนะครับหนึ่งช็อกสองช็อตสาม
เออ อืม
เจตนาต้องการปกปิดเพราะในเวลานี้ทุกคนก็คาดหวังที่ผ่านมาว่าเออสตงเนี่ยต้องเป็นเจ้าทุกข์ด้วยนะมันต้องเป็นเจ้าทุกข์ด้วยเดว่า
เออ เออ เป็นเจ้าทุกข์
คนมาสร้างตึกเออคนมาสร้างตึกนี่ให้ให้กับเราแล้วเกิดเหตุคนตายแบบนี้ไม่ได้ดำเนินการอะไรทั้งนั้นเลยนอนกอดเอกสารเผลอๆเผลอๆเอาเอกสารยัดใส่ตู้เซฟหรือเผาได้เผาแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าชาวบ้านเขาคิดนะครับแทนที่แบบจะกระวีกระวาดกระตือรือร้นเป็นเจ้าทุกข์ในการเอาเรื่องเอาราวกลับไม่เลยนิ่งเลยนะฮะมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันแน่หลายคนมองอย่างนี้ครับลุงนกลุงชาติก็คือมองว่าเรื่องนี้มันได้เกี่ยวพันกับกรณีที่บริษัทประกันเขาขู่เอาไว้หรือเปล่าบริษัทประกันเนี่ยขู่ว่าตึกถล่มสตงครั้งนี้เนี่ยบริษัทประกันต้องจ่ายอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุเป็นเรื่องอะไรก็ว่าแต่แต่บริษัทประกันบอกว่าถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องการทุจริตบริษัทประกันมีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายไอ้ตรงนี้แหละครับนี่เป็นส่วนหนึ่งด้วยหรือไม่ที่ทำให้ที่ทำให้ต้องต้องปิดเรื่องกันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเปิดออกมากลายเป็นว่าเฮ้ยมันดูแล้วมันมีสมมุติสมมุติสมมุตินะสมมุติมันมีทุจริตไม่รู้ว่าขั้นตอนไหนเพราะว่าการทุจริตมีได้หลายขั้นตอนนับตั้งแต่ออกแบบจ้างผู้รับเหมาจ้าง
อืมครับ ครับ อืม ครับ
consult หรือวัสดุไม่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยมันสามารถทุจริตได้ในทุก step ทีนี้ถ้าเรื่องมันออกมาเป็นทุจริตบริษัทประกันไม่จ่ายเนี่ยโอ้มันก็จะลามไปอีกเลยนะเออมันก็น่าสนใจมากตรงประเด็นนี้มันจะเกี่ยวพันกับเรื่องพวกนี้หรือไม่ก็เป็นเพียงข้อสังเกตบางอย่างที่คิดว่าคงจะได้เอ่อเอ่ออ่าตั้งเอาไว้หน่อยเพราะว่าวันนี้เนี่ยสตงเนี่ยนิ่งมากเลยนิ่งเกินไปนะ
ครับ
ซึ่งครบเดือนแล้วยังยังยังนิ่งอยู่อย่างนี้นี่แสดงว่ามันมีอะไรที่ที่น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลอย่างร้ายแรงมากนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าปรากฏว่าถ้าไปไล่ดูย้อนหลังสตงเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ใช้งบประมาณอย่างชนิดที่เรียกว่าแปลกครับหน่วยงานอื่นใช้งบประมาณแบบสตงไม่ได้แต่สตงใช้ได้เรื่องอะไรเรื่องอะไรที่หน่วยงานอื่นใช้ไม่ได้แต่สตงใช้ได้คือเรื่องอาคารนี้แหละ
อืม อืม
สองพันห้าร้อย ล้านบาท สามสิบ ชั้นของสตงนี้สตงนั้นชี้แจงว่าที่สาเหตุมีงบตั้งได้สร้างอาคารได้สักขนาดนี้ สามสิบ กว่าชั้นเนี่ยแล้วก็งบประมาณตั้งได้ถึง
ครับ
สองพัน ล้านเขาสะสม เขาสะสมงบประมาณ
อืม
คือปีนี้ใช้ไม่หมดก็ตั้งไว้สะสม หน่วยงานอื่นเนี่ย อันเนี้ยออกมาแย้งแทบตายเลยในเวลานี้ แต่สตงก็ยังไม่ตอบออกมา นั่นก็คือ ปกติถ้าเป็นหน่วยงานอื่น
ก็คือ
ใช้งบไม่หมด ต้องคืน
ครับ
ต้องคืน มีสตงที่แปลกประหลาดพิสดารมากเลย
อืม
เพิ่งเห็นเป็นหน่วยงานแรกของประเทศไทยที่แบบสะสมเอาไว้ได้
อืม
นี่คือถ้าไม่สร้างตึก สามสิบ ชั้น ถ้าสะสมไปอีก สาม ปี ถัดจากปีก่อนหน้าที่จะเริ่มก่อสร้างนี่ เผลอๆสร้างได้ ห้าสิบ ชั้นเลยนะ ความหมายก็คือ
อืม
เฮ้ย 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 มันพิสดารมาก นี่พิสดารอย่างที่หนึ่งแล้วนะ อ่านี่หน่วยงานอื่น
ครับ อืม
หน่วยงานอื่นเขาฝากถามมา นะฮะ
อือฮึ
สอง สตง มีการสร้างตึกของตัวเองในทุกแทบทุกจังหวัดหลายจังหวัด สตงนี่ไม่อยากไปดมอะไรกลิ่นแอร์ร่วมกับหน่วยงานราชการอื่น คือคิดว่าหน่วยอื่นนี่กลิ่นไม่ดีนะฮะ
อืม
ฉะนั้นไม่อยากสูดอากาศร่วมกันกับหน่วยงานราชการอื่น ดังนั้นสตงจึงมีงบประมาณ จึงสามารถของบประมาณไปสร้างตึกสตงประจำจังหวัดต่างๆได้ จะเห็นได้ว่าสตงร้อยเอ็ดก็สร้าง แล้วสตงร้อยเอ็ดก็ปรากฏสถานะปัจจุบันนี้อาคารสตงร้อยเอ็ดค่าก่อสร้าง ห้าสิบแปด ล้านนั้น สถานะปัจจุบันถูกทิ้งงานเหมือนกัน ต่อมาอาคารสตงจังหวัดพะเยา งบประมาณเจ็ดสิบ
ครับ
ล้าน สถานะปัจจุบันทิ้งงานเหมือนกัน ต่อมา
อืม
สตงนครนายก ปัจจุบันสถานะทิ้งงานเหมือนกัน ต่อมาสตงจังหวัดตาก งบ สี่สิบหก ล้าน สถานะปัจจุบันทิ้งงานเหมือนกัน
อืม
นี่ฮะ นี่ฮะ แปลว่าอะไร ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
คืออย่างนี้ฮะผมฟังแล้วก็มีความคิดขึ้นมานะฮะว่าไอ้การทิ้งงานของผู้รับเหมาที่ประมูลงานได้เนี่ยนะฮะมันหนึ่งมันอาจจะฟันราคากันใช่ไหมครับคืออย่างพะเยาเจ็ดสิบล้านเนี่ยน่าจะฟันราคากันจากเก้าสิบแปดสิบล้านลงมานะเพื่อขอให้ได้งานขอให้ได้เงินนะครับอันนี้ประเด็นแรกนะฮะคือมันก็เลยทำไม่ได้ทำไปก็ขาดทุนยิ่งเข้าเนื้อเยอะยิ่งทำนานยิ่งเข้าเนื้อเยอะใช่ไหมฮะก็เลย
อืม ครับ
งานไปนะฮะทิ้งงานไปนะครับเอ่อหรือประการที่สองก็คือจ่ายค่าใต้โต๊ะเยอะหรือเปล่า
อืม
เออคืองาน สมมติพะเยาเนี่ยเจ็ดสิบล้านเนี่ยทำได้มีกำไรกำไรสักสิบเปอร์เซ็นต์แต่แต่ถูกถูกเขาเรียกเอาเงินใต้โต๊ะเยอะหรือเปล่านะสามสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับเออมันก็เลยแต่พวกนี้เนี่ยเขาเอาเงินก่อนด้วยนะเขาเอาเงินก่อนด้วยใช่ไหมฮะ
อือฮึ
เออเราเป็นเป็นข้อสังเกตนะฮะเป็นข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
ครับ
ครับ
ทำไมมันตึกอยู่อยู่คนละภาคอยู่คนละจังหวัดเนี่ยทำไมมันมันทิ้งงานเหมือนกันนะนะฮะ
อืม
มันทิ้งงานเหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
เออมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อืม อืม
ครับ
แต่มันมีตัวกลางแต่มันมีตัวกลางเจ้าเดียวนะฮะเจ้าเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าก็ควรที่จะสืบสวนทวนความตรงนี้หน่อยนะว่าแท้จริงแล้วสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่นะเราก็เอาไอ้บริษัทที่ทิ้งงานเนี่ยเอามาสอบสวนหน่อยดีไหมนะครับจะได้รู้ความจริงอ่าก็ก็ได้นะฮะก็ได้เพื่อที่มันจะได้รู้ไงครับว่า
อือฮึ
ดีครับที่ลุงนกบอกว่าต้องมีการสอบสวน
เออ
น่าสนใจมากนะครับ ทีนี้
ฮะ
แต่ แต่ประเด็นก็คือว่าคนที่ คนที่ไปจับผิดคนอื่นเขาในเรื่องการทิ้งงานก่อนหน้าเนี้ยคือ สตง. นะครับ สตง. ไปจับผิดเรื่องผู้รับเหมาทิ้งงานไม่เป็นไปตามนู่นนี่นั่นนะ
อืม
สตง. ไปจับนะครับ ไปจับได้รู้เรื่องเก่ง แต่ทีนี้ สตง. ถูกทิ้งงานเสียเองเนี่ยมันคือปัญหาแล้ว มันคือประเด็นแล้ว อา <chuckles> น่าสนใจ
อืม
น่าคิด น่าคิดนะพี่ชาตินะ
อืม
ครับ
<laughs>